เติมเชื้อเพลิงครับ ก่อนไปขอนแก่น อืม มหกรรม อ่า ประกวดควายไทย อืม นี่หลาน หลานก็ไปด้วย ดีใจ ได้ถ่ายคู่กับ
ใกล้ใกล้ใกล้
ช้างอุดร มีอีกเยอะ สวยงามทุกฟาร์มครับ เชื่อง เขาสอนมาดี ควายยักษ์ ควายงาม ทุกฟาร์ม อืม นี่ก็ดันใส่เสื้อแดงไป ใส่เสื้อแดง
ร้อยเจ็ดสิบ
ควายไม่ตื่นก็ดีแล้ว <laughs> โดนขวิดไปทีนึงอะ หลานอะ ไอหลานตัวน้อยๆ ใส่เสื้อแดงไป นะครับ อืม เยอะ เยอะ
เงินอุทัย
เยอะจนงง
เงินอุทัย
จนลืมครับ ว่าฟาร์มไหนเป็นฟาร์มไหน สวยทุกฟาร์มครับ เลี้ยงได้ดี อืม บำรุง บำรุงได้ดี อืม มข.ขอนแก่นนะ อืม นี่ เป็น episode แรก อ่า episode หนึ่ง เดี๋ยวมีอีก มีอีก มันมีเยอะ ควายงามๆ เดี๋ยวอธิบายอีกว่าฟาร์มไหนเป็นฟาร์มไหน โฆษณาฟาร์มให้พี่พี่พี่เจ้าของฟาร์มด้วย ที่เขาอนุญาตให้ถ่ายคลิป อืม เขาก็ยินดีให้ถ่ายคลิป เห็นไหมโดนขวิดแล้ว <laughs> ดีไม่ลอย ใส่เสื้อแดงไป
นี่ตัวนี้สวยนี่ตัว
ไอ้หลานเอ้ย